สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองให้กดติดตามรับฟังกัน มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นมุมมองของเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตแนวรับหรือว่าตำนานของสโมสร Liverpool นะครับ ที่ได้มีการพูดถึง เรื่องของความเหมาะสมนะครับ หรือกุนซือของ Manchester United นั่นเองนะครับ ซึ่งคาร์ราเกอร์เนี่ยมีความคิดเห็นว่าแมนยูเนี่ย ควรที่จะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ดีกว่าโอเลกุนนาร์โซชาเข้ามาทำทีมนะครับ ถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเช่นโทมัสทูเคิลอย่างเงี้ยนะครับกับทาง chelsea เป๊ปกับทางซิตี้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าครอปของ Liverpool เนี่ย ช่วงแรกๆของพวกเขาเนี่ยมันก็มีความติดขัดทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่มีประสบการณ์มากมายครับ ด้วยความที่ผ่านเรื่องของการคว้าแชมป์มาแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาคุมเนี่ย ก็ได้มีการปรับทัพให้มันลงตัวยิ่งขึ้นจนในปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นว่าทั้ง3ทีมเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับ ทีเนี้ยพอมาที่แมนยูเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ของโอเล่เนี่ยมันน้อยเกินไปครับ มีประสบการณ์ต่างแดนในลีกเล็กๆนะครับแล้วก็มี อีก1ปีกับทางคาร์ดิฟในอังกฤษเนี่ยมันก็ถือว่าน้อยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มาคุมกับ Manchester United ซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรฐานเนี่ยมันต่างกันนะครับโอเล่เนี่ยทำทีมได้ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับยังดีไม่พออ่ะเมื่อเราไปเทียบกับคล็อป ทูเคิลหรือว่าเป๊ป ประสบการณ์เนี่ยมันต่างกันเลยฮะทั้งเรื่องของประสบการณ์ทั้งเรื่องของการคว้าแชมป์มาเนี่ยโอเล่สู้ไม่ได้เลยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่แมนยูจะ วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับแตกต่างจาก3ทีมที่ว่ามา นี่คือภาพรวมที่ทางเจมี่คาร์ราเกอร์มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่า โอเล่ทำทีมดีแล้วนะครับแต่ว่ายังดีไม่พอเท่านั้นเองนะครับนะมันยังไม่ใช่คนที่ใช่อ่ะแมนยูต้องหาคนที่ คล้ายๆแบบคล็อปเป๊ปหรือทูเคิลอย่างเงี้ยนะครับที่มีประสบการณ์ทำทีมได้ดีแล้วก็เรื่องของความรู้ความสามารถที่ดีกว่านี้นะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ แกรี่เนวิลนะครับก็ได้มีการพูดถึง สิ่งที่โรนัลโดแล้วก็บรูโน่เนี่ยแสดงออกมาในสนามนะครับ ซึ่งเนวิลเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเรามองมาที่โรนัลโดหรือว่าบรูโน่เนี่ยซึ่งอยู่ในแดนหน้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยไม่ควรที่จะทำแบบนั้นนะครับ เราได้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีการสะบัดแขนหรือว่าแสดงอาการไม่พอใจใส่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับ และนั่นคือสิ่งที่เนวิลเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยนะครับ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกทำไปแล้ว ซึ่งเหมือนกับตอนนี้ทีมของแมนยูเนี่ยมันแบ่งมันแบบ2ทีมอะ ทีมชุด กองหน้าหรือว่าตัวรุก5คนนะครับ แนวรับอีก5คน มันก็เลยทำให้ไม่มีความสมดุลครับ มันไม่มีความแบบเข้าขากันได้เลย ไม่มีความรัดกุมจนสุดท้ายเนี่ยมันส่งผลให้เลสเตอร์สามารถเอาชนะไปแบบง่ายๆได้ในเกมที่ผ่านมา ความสมดุลไม่มีนะครับ แล้วก็ความสามัคคีไม่เกิดนะฮะทีมเวิร์กไม่มา เหมือนกับต่างคนต่างเล่น แล้วก็สิ่งที่ทั้งคู่แสดงกันออกมาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะ นี่คือมุมมองของแกรี่ เนวิลนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นข่าว gossip จาก MEN นะครับ MEN เนี่ยก็เป็นสื่อท้องถิ่นบอกว่าทางโอเลกุน่าโซชาเนี่ยไม่พอใจบอร์ดบริหารเป็นการส่วนตัวครับที่ไม่ยอมเซ็นหรือว่าคว้านักเตะมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาตามที่เขาต้องการนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเนี่ยต้องการมิดฟิลด์ตัวรับนะครับเชิงรับธรรมชาติสักหนึ่งรายนะแต่ก็อย่างที่ว่ากันไปครับว่ามีการเสริมทัพไปเยอะแล้วนะ แล้วก็จะมาเสริมทัพให้มากกว่านี้มันก็ต้องรอไปก่อนรอบหน้า ซึ่งนักเตะที่โอเล่ต้องการเนี่ยแน่นอนครับมิดฟิลด์เชิงรับที่มีข่าวเป็นประจำก็คือดิแคนไรท์ ที่มันมีราคาค่าตัวสูงถึงในระดับ100ล้านปอนด์ครับทำให้เป็นเรื่องยากไปเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาโอเล่มีการเลือกใช้มิดฟิลด์หลายรายแล้วครับ ที่วนๆอยู่เนี่ยเหมือนกับเป็นการลองใช้ครับหาจุดลงตัวที่สุดแต่สุดท้ายมันหาจุดลงตัวไม่ได้มีการลองใช้เฟสกับแม็กโทเมนีมาติดกับเฟสบ้างนู่นนี่นั่นนะครับบ็อกบาร์กับมาติดอย่างล่าสุดก็ยังไม่ลงรอยกันสัก 100% มาแสดงให้เห็นว่าโอเล่มีความรำคาญหรือว่าหาจุดลงตัวไม่ได้เป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่าบอร์ดควรเสริมนะเพราะว่า จุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่บ่อยเพราะว่ามันหาความสมดุลไม่ได้จริงๆนะครับ ทีเนี้ยมันก็มีเรื่องของข่าวออกมานั่นแหละว่าโอเล่ไม่พอใจแล้วนะครับให้บอร์ดเนี่ยมีการเร่งซื้อซะ ในช่วงตลาดรอบหน้านะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่ทราบเลยครับว่าจะเป็นใครเนาะจะเป็นดีแคนไรท์หรือเป็นมิดฟิลด์อย่างเวฟฟิดเอเดนี่โรเวนเนเวสหรือว่าใครก็ตามที่มีข่าวคาวินฟิลิปอย่างนี้นะครับก็มีข่าวเหมือนกันนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็โยงมาที่มาคาแรดฟอร์ดนะครับ ซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่าแรดฟอร์ดเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจต่อความคิดเห็นของโอเลกุนนาโซชาที่ขอให้เขาเนี่ย ทุ่มเทกับงานในสนามแล้วก็เบาๆหน่อยเรื่องของการช่วยสังคมนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางแรดฟอร์ดเนี่ยไปช่วยงานสังคมเยอะมากๆนะครับมันอาจจะส่งผลเสียต่อผลงาน ในสนามแล้วก็การฝึกซ้อมการทำงานในด้านฟุตบอลเป็นหลักนะครับซึ่ง มีเพิ่มเติมนะครับออกมาจากสื่ออย่าง The Atlantic โดยเดวิดออนสไตน์นะครับได้มีการลงความคิดเห็นออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเล่เนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะมีการกล่าวโทษ ทางแรดฟอร์ดเลยนะครับจริงๆโอเล่เนี่ยมีการชื่นชมด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่า วิธีการพูดคุยแล้วก็การรายงานของสื่อเนี่ยมันทำให้แรดฟอร์ดแล้วก็เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนตัวของทางแรดฟอร์ดเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้วอย่างเช่นก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ฝืนเล่นแบบอาการบาดเจ็บอ่ะเขาก็ฝืนเล่นให้นะครับ แต่ทำไมตอนเนี้ยถึงมีการให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับจริงๆโอเล่อาจจะใช้คำพูดผิดไปแล้วก็เชื่อกันว่า น่าจะมีการคุยกันแล้ว นะเป็นการพูดคุยกันแบบส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยคงจะไม่มีอะไรที่ติดค้างกันแล้วนะครับนะก็นี่คือรายงานกันออกมา ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเมทไทเดลิกนะครับก็เป็นแนวรับของยูเว่นะครับที่ยังคงมีข่าววนเวียนเรื่องของการย้ายทีมแบบบ่อยครั้งนะครับ ข่าวรายงานล่าสุดออกมานะครับเป็นข่าวกอสซิปรายงานออกมาว่ามิโนไดโอราครับเอเย่นของนักเตะได้มีการเริ่มติดต่อกับทางสโมสรชั้นนำหลายๆสโมสรนะครับเพื่อเป็นการเข้าพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเดลิกนะฮะ สำหรับเดลิกเนี่ยนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่า chelsea นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยการย้ายทีมเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเรื่องของออปชั่นเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเนี่ยอาจจะอยู่สูงราวๆ150ล้านยูโรได้นะครับ แล้วก็จะมีผลในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องยากมากๆในการคว้าตัวแข้งรายนี้นะฮะแต่ว่า ไรโอล่าทำงานแล้วนะครับก็ติดต่อถึงความเป็นไปได้ในการทีมไหนสนใจพร้อมจ่ายก็มาคว้าไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของปอป็อกบากันหน่อยนะครับตามรายงานจาก ESPN นะครับรายงานกันออกมาว่าป็อกบาเนี่ยไม่ได้อยู่ในความสนใจของยูเว่ครับเนื่องจากว่ายูเว่เนี่ยอยากได้มิดฟิลด์อย่างเช่นชูอาเมนี่ของ IS Monaco หรือว่าอักเซลวิเซลของดอร์ทมุนด์มากกว่า รวมทั้งเดนิสซากาเรียของเมอร์เซนกัตบักนะครับหรือไรอันคาเฟนเบิร์กของอาเจกอัมสเตอร์ดัมมากกว่านะครับ นี่คือรายงานกันออกมาจาก ESPN ซึ่งก่อนหน้านั้นป็อกบาคือโจทย์ที่ใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของความคิดเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบเรื่อยๆนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับต้องบอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยก็ต้องการที่จะคว้าตัวทั้งป็อกบาแล้วก็คีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับมาร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นซึ่งดูเหมือนว่าทางเรอัล มาดริดเนี่ยจะมีกระแสแรงกว่าทางยูเว่แล้วณปัจจุบันนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าตามรายงานจาก ESPN นะก็เป็นการเล่นข่าว gossip กันออกมาเนี่ยก็ตัวเต็งน่าจะเป็นเรอัล มาดริดแล้วก็มีบาร์ซ่าแล้วก็มียูเว่นะครับแล้วก็มี PSG ประมาณนั้นนะที่มีการเล่นข่าวกันออกมาส่วนเรื่องราวข่าว gossip อื่นๆนะครับก็เป็นข่าว gossip ในเรื่องของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าถ้าเกิดโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยโดนปลด ออกจากการเป็นกุนซือเนี่ยแล้วก็มีการแต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้เข้ามานะครับนักเตะรายแรกที่คอนเต้ต้องการเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าน่าจะเป็นชูกุนเด้ครับ แนวรับของเซบีย่าครับที่เคยมีข่าวกับแมนยูมาแล้วนะครับแล้วก็ chelsea มาก่อนหน้านั้นเคยเกือบได้ย้ายไป chelsea มาก่อนนะครับแต่ว่าดีลเนี่ยมันล่มไปทีนี้ทำให้ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับแมนยูก็ อาจจะมีการเพิ่มเติมในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ถึงแม้ว่าจะเพิ่งซื้อวารานมาก็ตามในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคอนเต้น่าจะมีการเล็งชูคอนเด้เป็นรายแรกถ้าเกิดได้เข้ามาคุมทัพแมนยูจริงๆนะครับเป็นข่าว gossip ออกมานะ ส่วนเรื่องของซีดานนะครับก็มีรายงานแฉออกมาจากเดอะมิลเลอร์นะครับ มิลเลอร์เนี่ยสื่อของอังกฤษก็มีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่า จริงๆแล้วซีดานเนี่ยเคยมีการพูดคุยกับเพื่อนของเขาเอาไว้นะครับในช่วงปี 2018 โดยตอนนั้นเนี่ยซีดานมีการบอกเพื่อนว่า เขาเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นผู้จัดการทีมของ Manchester United ต่อจากโชเซ่ มูรินโญ่ในเวลานั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าซีดานอยากจะคุมอีกหรือเปล่านะครับ แต่ข่าวเนี่ยมันโอนเอียงไปที่ซีดานรอคุมทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็ทำให้ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ทราบครับว่าสื่ออย่างมิลเลอร์เนี่ยเขาไปทราบข่าวมาจากไหนนะฮะว่าซีดานไปคุยเรื่องนี้เรื่องนี้กับเพื่อนของเขาเองนะครับ ปิดท้ายกันนะครับก็เป็นอนาคตของโอเลกุนนาร์โซชานะครับจากกระแสข่าวหลายๆสื่อที่ผมเนี่ยไปเปิดดูนะฮะทั้ง The Atlantic ทั้ง Telegraph The Times หรือว่าสื่อชั้นนำในอังกฤษเนี่ยมีการเล่นข่าวเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าถึงแม้ว่าโอเล่เนี่ยจะทำผลงานพาทีมทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แฟนบอลเริ่มมีอาการแบบไม่เห็นด้วยหรือเริ่มที่จะโมโหแล้วนะครับแต่ภาพรวมนะครับบอร์ดก็ยังหนุนหลังโอเล่แบบเต็มที่นะครับ ซึ่งบอร์ดเนี่ยเขามองว่าโอเล่เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ในอีกไม่กี่นัดข้างหน้านี้นะครับ นะคือพูดง่ายๆว่าเครดิตของโอเล่ยังแน่นแบบเต็ม 100% นะครับถึงแม้ว่าจะมีแฟนบอลประท้วงก็ตามหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ตามเกี่ยวกับการให้โอเล่อยู่กับทีมต่อไปนะครับเรื่องของการปลดโอเล่ในเร็วๆนี้จะไม่เกิดขึ้นพูดกันง่ายๆนะครับ รวมทั้งนักเตะภายในทีมเองก็ยังคงสนับสนุนวิธีการทำทีมของโอเล่ต่อไปนะครับยังไม่มีการแตกแยกภายในสโมสรนะครับหรือว่าภายในห้องแต่งตัวแต่อย่างใดด้วยนะครับทุกคนอารมณ์ดีทุกคนหนุนหลังบอสคนนี้นะฮะ นี่คือภาพรวมที่มีการเล่นข่าวกันออกมาจากสื่อระดับต้นๆ ที่ระดับต้นๆของอังกฤษนะครับก็ ไปในทิศทางเดียวกันก็คือยังไม่ปลดนะครับต้องรอดูกันไปก่อนนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกันด้วยครับ ฝากกันในเรื่องของ Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยครับลากันไปก่อนครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ